สูตรเด็ดเลยนะคะ ขายมาหลายปีแล้วค่ะ น้องพรก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวนะคะ รสชาติเด็ดนะคะ วัตถุดิบดี ลวกหม้อร้อนๆเลยค่ะ
เพชรเกษม68ค่ะ
แยก29นะ
เป็นข้นจะใส
อร่อย มีน้ำพริกเผาด้วย ถ้าเป็นน้ำข้นก็จะเป็นใส่สูตรน้ำพริกเผาใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าน้ำใสก็คือ
น้ำใสก็คือไม่มี พริกเผาแล้วก็ไม่มีนม
สูตรเด็ดของทางร้านนะคะถั่วก็คั่วใหม่เลยนะคะ หอมเจียว
อันนี้หอมเจียวค่ะที่นี่จะใส่หอมเจียวไม่ใส่กระเทียมหยิบหอมเจียวกลายแทนที่หยิบกระเทียมกลายเป็นหอมเจียว
หอม อร่อยไปเลย
อร่อยไปโดยปริยาย
เลยอร่อยเลย ก็เลยคิดเป็นสูตรใหม่ขึ้นมานะคะ
ใส่สับปะรดเพื่อที่จะเราจะใช้น้ำสับปะรดเพื่อให้ความหวาน
ไม่ใส่ผงชูรส อร่อยแบบไม่ต้องปรุง
ธรรมดา35ค่ะพิเศษ40
ขายไม่แพงนะคะ ภาชนะใหญ่มากเลย น่ากินนะคะใส่ไข่ด้วย
น่าจะ
หมูสับ หม
อันนี้หมูเด้งนะคะ
ูเด้ง พอปรุงเครื่องเสร็จเอาน้ำใส่คุกคุกคุกปุ๊บเทราดอุ๊บอร่อย น้ำใสค่ะ นี่นะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยว